หน่อย
ครับเทียนงามวันของโอมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับมาเรื่อยๆครับสองเดือน
อ่าอันนี้มาแทนเนาะ
ใช่ครับ
รู้ตัวเมื่อวานเลย
ใช่ครับ
แล้วเรามีรายการอยู่ไหม
ก็วันที่ห้านั่น
อ๋อมีวันที่ห้าพอดีเขาดึงออกเลยมานี่เลย
ครับ ใช่ครับ
อืมเราก็ซ้อมอยู่กับพี่โอม
ใช่ครับ
ค่ายอยู่ที่
ออนนุชครับหกสิบห้า
แล้วมีใครช่วยเป็นผู้บังซ้อมบ้าง
ก็เพื่อนๆพี่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ห้าสิบหกห้าสิบเจ็ด
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเด่นสยามเนาะ
ใช่ครับ
เคยต่อยกับน้องไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วยและได้ทันดูยังเขามวยแบบสไตล์ไหน
ใช่ครับ ก็ฝีมือครับ
อ่าวันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนให้ดี
ครับ ก็ ดูบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรนาเรืองครับ
เปบ้างวันนั้น
ก็แพ้ครับแพ้
พาไปคะแนนไปคะแนนเหรอ
แพ้คะแนนครับ
ไหวเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่ร้อย
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ปล่อยไปต่อยร้อยยี่สิบสามเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ชั่งหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็เกินนิดหน่อยครับ
ประมาณประมาณ
สองปอนด์สามปอนด์
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมครับ
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดนะเอาชัยชนะด้วย
ครับ ครับ
คุมมาได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยมา
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณแปดสิบเก้าสิบครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากแฟนมวยชาวอุบลแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศครับฝากเป็นกำลังใจให้ให้เทียนงามนะครับ
วันนี้
ทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดถึงจะมาแทนก็เต็มที่อ่ะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับ ครับ ใช่ครับเต็มที่แน่นอนครับครับ